จนเข้าสู่ยุคของจีติ้งหรือว่าพระเจ้าเซินจิ้ง กษัตริย์องค์ที่ 36 แห่งราชวงศ์โจว ที่เป็นยุคที่แว่นแคว้นใหญ่ ต่างพากันหาพันธมิตร เพื่อล้มล้างแคว้นศัตรู ทางด้านของพระเจ้าเซินจิ้ง ก็ปกครองได้เพียง 6 ปีเท่านั้น ในช่วง 321 ถึง 315 ปีก่อนคริสตกาล จนท้ายที่สุด ราชวงศ์โจวก็เดินทางเข้าสู่ยุคกษัตริย์องค์สุดท้าย จี้เหยียนหรือว่าพระเจ้าหนาน ที่ขึ้นครองราชย์ในช่วง 315 ถึง 256 ปีก่อนคริสตกาล ดูผิวเผินแล้วเหมือนจะดีนะครับ ที่ครองราชย์ได้ยาวนานถึง 59 ปี แต่ในการครองราชย์ของเขานั้น เป็นเพียงการครองราชย์ในนามเท่านั้นครับ เพราะเป็นกษัตริย์ที่ไร้ซึ่งดินแดนในการปกครอง เพราะภัยของสงครามที่ทำให้พระเจ้าหนานต้องละเหตุกลับไปอยู่ทางฝั่งราชวงศ์โจวตะวันตก และคอยซื้ออาวุธจากแคว้นต่างๆ โดยการกู้เงิน เพื่อป้องกันการโจมตีจากแคว้นอื่น ซึ่งเป็นยุคเดียวกันกับที่แคว้นฉิน หรือว่าราชวงศ์ฉินนั้นมีอำนาจขึ้นเหนือแคว้นอื่น และเพื่อหยุดยั้งการขยายอำนาจของฉิน ที่กำลังกวาดล้างราชวงศ์โจวตะวันออกและตะวันตก จากคำแนะนำของแคว้นสู่ พระเจ้าหนันตัดสินใจส่งราชโองการให้6แคว้นที่เหลือ เพื่อช่วยกันปราบปรามแคว้นฉินลงให้ได้ พระเจ้าหนันที่อยู่ทางฝั่งตะวันตกในตอนนั้น พยายามที่จะนำกองทัพเข้าสู้กับแคว้นฉินเช่นกัน แต่ว่าเขากลับไม่มีทหารและเสบียงเหลือเลย จึงต้องขอกองทัพจากผู้นำแคว้นโจวตะวันตก 5-6,000 คน พร้อมทั้งกู้เสบียงจากชาวบ้านเพื่อออกรบ ในสงครามครั้งนี้ พระเจ้าหนันมั่นใจมากว่าจะชนะได้ หากได้รับความช่วยเหลือจาก6แคว้นที่เหลือ และหวังว่าจะกู้คืนชื่อเสียงของราชวงศ์โจวกลับมาให้ได้ แต่พอเอาเข้าจริง เมื่อถึงเวลาสงคราม มีแค่แคว้นฉู่และแคว้นเยี่ยน ที่ส่งกำลังมาเพียงน้อยนิด กองทัพหลักกลับเป็นกองทัพของพระเจ้าหนาน ที่มีเพียง 5-6,000 คนเท่านั้น พระเจ้าหนาน ตั้งทัพรอถึง 3 เดือน เพื่อรอให้แคว้นอื่นส่งกำลังมาช่วย แต่มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นครับ จนสุดท้ายกองทัพของพระเจ้าหนานก็ต้องล่าถอยกลับไป พอกลับไปยังโจวตะวันตก พระเจ้าหนานก็ถูกลุมเล้าเรื่องหนี้สิน จนต้องหลบหลบซ่อนๆ จนสุดท้ายในช่วง 256 ปีก่อนคริสตกาล ผู้นำของแคว้นฉินตัดสินใจโจมตีใส่โจวตะวันตก จนผู้นำของโจวตะวันตกต้องยอมจำนนต่อแคว้นฉิน โดยเสนอเมืองทั้งหมด 36 เมือง ประชากร 30,000 กว่าคนต่อแคว้นฉิน และในปีเดียวกันนั้น พระเจ้าหนานก็ได้สิ้นพระชนม์ลง แคว้นฉินได้ยึดหม้อต้มสามขาทั้ง 9 ของพระเจ้าหยี่ ซึ่งเป็นตัวแทนของอำนาจราชวงศ์ และแคว้นโจวตะวันตกก็ถูกทำลายลงในที่สุดเช่นกันครับ 7 ปีต่อมา ดินแดนของราชวงศ์โจวตะวันออกและตะวันตกทั้งหมด ถูกรวมเข้ากับแคว้นฉิน ซึ่งนั่นก็เป็นจุดสิ้นสุดอันสมบูรณ์ของราชวงศ์โจวที่ปกครองมานานกว่า 800 ปีครับ